เลยนะว่าขอก่อนหนึ่งทีนะแค้นมันเยอะคาราเมลจัดโนีด้าไปก่อนครับ
แล้วนี่ไงคาราเมล มาด
เอาแล้วครับผมหลายรอบแล้วตรงนี้ครับมันเหลือเกินตรงนี้คาราเมลจัดไปหนึ่งนะท่านผู้ชมมาแล้วครับผมกดล็อกตรงนี้แล้วตามมาเรื่อยๆนะครับผมโดนเก็บออกจากเกมไปครับ
หลายรอบแล้วบราซิล เองอะหลายรอบแล้วน็อกสองไปดี หลายรอบหลายครั้งหลาย
แฮตยิง
เอา
แล้ว
หน
แล้วครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเรานี่ไม่จบต่ำกว่าที่5เลยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพอดูผมเจิมไปปุ๊บ สำนักลูกพี่เมฆก็ลูกพี่เมฆเถอะเจอผมเข้าไปเนี่ย เรียบร้อย
มีพลิก
นะครับผม
แน่นอน มาสำหรับผมเอาไป HQ Esport แล้วกันครับผมถูกใจใส่ SMG ครับปกติผมเล่นแต่ MP40
นี่แหละครับรอดูกันตรงนี้ครับ ผมว่าวันนี้หลังจากได้เริ่มแข่งกันมาจริงๆเนี่ย อีกหนึ่งทีมของทีมไทยที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันเลยในวันนี้คือ Phoenix Force
ครับ
น่าจะได้รับชม เรื่องฝีมือต่างๆของแต่ละทีมในนี้
ใช่
และน่าจะเริ่มทำแผนอะไรเพิ่มขึ้นแล้วว่าเอ้ยจุดข้อผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้การบวกปุ๊บมันน่าจะเอาไปแก้อะไรในวันรอบ final ได้บ้าง
ถูกครับผม
ต้องอย่าลืมครับว่านี่เป็นแค่รอบ play-in เท่านั้นยังมีรอบ final อยู่อย่าลืมนะครับวันที่30เนาะยอดคนดูถึงเราแจกเลยตรงนี้
แจกเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูกันจนจบการแข่งขันเลยนะไม่ใช่ว่าพอถึง 300,000 แล้วออกไม่ใช่นะ ต้องดูกันให้ จบไปเลยนะครับผมจะได้ชัวร์ไปเลย
วันที่ 30 นะ
30ใช่ครับ
30นะ
ดูกันให้
ครับผม
จบไปเลย6เกมนะครับผมได้ 100% แน่นอนนะฮะ
ใช่ครับ ที่เราดูกันมาเนี่ยมันพอฟังแต่ละท่านแสดงความคิดเห็นมาเนาะทางพิธีกรเราก็จะได้เห็นมุมมองหลายๆมุมมองอย่างที่พี่อาร์ตก็บอกด้วยว่ามันข้อผิดพลาดเนี่ยจุดบางจุดนิดๆหน่อยๆการกางโคโน่อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวมาแล้วเหรอ หยุดแค่ ยังไม่มีใครตายใช่ไหม โทษทีโทษทีครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยคือความละเอียดของระดับโลกจริงๆครับคือคุณพลาดนิดเดียวคุณโดนเลย
ครับผม
ใช่
นี่คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับทีมไทยเราเนาะ
เอาใจช่วยครับผมประมาณ 33 คะแนนครับสำหรับ Attack All Round ถ้าจะตามอันดับที่3 ทันนะฮะ
สังเกต ต่างประเทศเอง พูดถึงข้อผิดพลาดในเรื่องของการใช้ skill ต่างๆได้พี่ต้าบอกว่า
นี่ครับทีมนี้เลยครับทีมนี้เลยครับ DEA
เขาอาจจะ
นะครับ
เก็บตกนิดๆหน่อยๆแก้ได้แต่สิ่งที่
ผมว่า First Rider เนี่ยเข้าแล้ว
เปลี่ยนเลยการใช้ไอ้ โคโน่
นะครับ
หนึ่งโคโน่ของเขาใช้กันได้แม้กระทั่งคนสองคน
ผมว่าเข้าแล้ว First Rider กับเราเนี่ยผมว่าฟอร์มดีมากอันนี้ไม่ชัวร์
คุ้มจริงครับ
คือถ้าเป็นทีมไทยเรานะ
นะ อันนี้ผม
เจอปุ๊บกลางก่อนแล้วอย่างแรก
สันนิษฐานจากฟอร์มนะ
เราต้องอย่าลืมว่าโคโน่ตรงนี้เนี่ยมันพอมันถูก
อาจจะเป็นเราอีกหนึ่งทีมก็ได้ครับใครจะรู้เนาะ
nerf ลงมาเนี่ยมันไม่ได้แบบเหมือนสมัยก่อนละ
ครับ
มันก็จะมีความนี่ต่างประเทศเขาค่อนข้างที่เหมือนจะรู้ในจุดข้อด้อยตรงนี้
ครับ
แล้วเหมือน timing ในการใช้นู่นนี่นั่นอ่ะมันใช้แล้วมันเกิดประสิทธิภาพได้ใช้คำว่าสูงที่สุดกับเขาดีกว่า
ครับต้องเลือกครับว่า ต้องการเล่นต่างๆการตัดสินใจเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับแล้วตอนนี้เข้าสู่เกมที่4ต้องบอกว่า
ครับผม
สถานการณ์คือดูแล้วโซนซ้ายบนเนี่ยจะมีทางด้านของกอตแลนด์ด้วยมีทีมลาวส์1ทีมนะครับ แล้วตรงกลางเนี่ยจะมีทาง Attack All Round ด้วยครับยังเลือกลงเมืองเดิมนะตรงบีมาซากิครับ
คุณลองสังเกตอีกหนึ่งอย่าง
โอ้โห มอไซค์
ครับ
คือ
ดึกดื่น
option ของเขาเนี่ยวิธีการฟาร์มอะไรต่างๆอ่ะ มีเท่าไหนใช้เท่านั้นนะ
ครับผม
ไม่ได้สรรหาเพื่อที่จะต้องไปวิ่ง
โอ้โหบาเลตคู่ฮะมาแล้วครับผม
โลดแบบ วิ่งเสี่ยงวิ่งอะไรในการที่ต้องไปหาของเพิ่ม ice wall มีเท่าไหร่เท่านั้นยามีเท่าไหร่เท่านั้นไม่มีก็คือไม่เสี่ยงแล้ว
drop กระสุนให้เพื่อนด้วย
position คือสิ่งแรกที่เขาจะต้องเลือกเอาไว้ก่อนโดยเสมอเลยครับ
ครับผม
ใช่นะครับเรียกว่าเน้นพื้นที่
อืม
เข้ามาให้ได้ก่อนคือเล่นในวงได้ก่อนครับผมได้เปรียบนั่นเองนะครับต่อให้คุณแบกของมามากแค่ไหนถ้าไม่มีพื้นที่ใช้ก็เท่านั้น
เราอาจจะต้องอย่างนั้นเว้ยทุกคนเราอาจจะต้องแบบอยู่ในที่ที่แบบชาร์จยากๆหน่อยอ่ะ นะครับถ้าวงอยู่ในที่แบบสมมุติว่าวงจบป้อมเราอยู่ในป้อมเนี่ยมันก็จะโดนชาร์จยากนะครับ
หลายๆทีมครับ อย่างตัวของเราตัวของ GDG เนี่ยผมชื่นชมเขาตรงที่ว่า
เราก็อาจจะได้ยิงฟรีนะครับอันดับดีๆนะครับ
รูปแบบการเข้าทำของเขาอะค่อนข้างหลากหลายแล้วเขาคิดปุ๊บเขาทำปั๊บเลยเหมือน
เพราะว่าจังหวะการเข้าชาร์จจังหวะการยิงเนี่ย
reflex เขา อะมาปุ๊บแล้วมันแบบ
ต่างชาติก็
มันผ่านทันทีเลยอะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้ครับผมนะแต่ต่างชาติเขาก็ยิงดีเหมือนกันครับยิงดีไม่ต่างจากเรา
คือแบบเหมือนโดนน้ำร้อนลวกแล้วสะดุ้งแล้วเอามือออกทันทีอะคือแบบประมาณนั้นเลยเขาคิดปุ๊บเขาทำปั๊บเลยครับเขาไม่มีเวลา delay ให้มานั่งแบบ
นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้วทีมนี้โดดไปเอาครับผมนะ DEA ครับผมแล้วเหมือนเห็น
พะว้าพะวงว่าเอ๊ะ จะต่อดีไหมจะอะไรดีไหม
เรียกว่าตัวเร็วแล้ว
ครับ
อา
มาก็ไม่ปรับตัวมาต่างๆนะแต่ตรงนี้ภาพจับมาทางของ DA ครับผมก็ทางสไตล์อาหรับด้วย
ตัดก่อนเลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับ ถ้า DEA โดนตัดไปนี่คือเป็นเรื่องที่ดีของเราครับเกมนี้ครับ
เพราะว่าเป็นทีมที่ เน้นการทำลายระยะไกลมาดีเหมือนกันนะเรื่องเป็นทีมที่เล่นคล้ายๆกับทางด้านของสไตล์อินเดีย
ครับผมอุ๊ย
ทางตรงนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็น อาบังพังไอวอลนะที่ผมเคยคิดเอาไว้นะครับสาย
บางผังไอวอล
ยิงพังต่างๆเนี่ย
What the fuck
เมื่อกี้นี่ทาเลนนี่
อันนี้ทีมหญิงล้วนใช่ไหม
ทำไมครับ
2เส้นใหญ่ทองเส้นใหญ่เหมือนกันนะ
ทำไมครับ
โอ้ดูดิทองแบบโอ้โฮน่าจะหลายบาทอยู่เส้นนั้น
นิวแก๊งนิวแก๊ง
<chuckles>
นะครับผม
ใส่ทองกันเลยเหรอ
ยังไงถ้าเกิดข้อผิดพลาดอะไร Attack All Round นี่
โอ้แล้ววงอยู่กลางครับ
แนะนำให้ไปที่ทีมเมื่อสักครู่นะ ใช่ครับแล้วไปดักเขาไว้
เราอยู่กลางวงครับผมนะสำหรับ
ดักตกทอง
ดักตรงหน้าโรงแรมเอาไว้นะครับผมเส้นนั้นน่าจะหลายบาทอยู่เหมือนกัน
Attack All Round ครับนี่คือวงแรกที่โชว์นะ นี่คือวงแรกที่
โอ้โฮ
ยังไงเอามาแบ่งๆกัน4 คนน่าจะตกทองเยอะ
โชว์ครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าเราจะ move ยังไงครับ
นะครับผม
เอาเปลี่ยนเป็น
เรื่องการ move ของ AA ทุกคนรู้โลกรู้นะครับ
ได้เงินรางวัลในอันดับ 1ถึง 3 แล้วกันผมว่าได้หลายล้านอยู่นะคุณ
move ดีมาก นะครับเพราะฉะนั้นมี
อันนั้นน่าจะคุ้มกว่า
อันนั้นกว่า
โอกาส
ครับผม
หน้าที่เดียว
ครับ
ผมแค่หาตัวเลือกให้เขาไงเผื่อไว้
นะครับสังเกตง่ายๆครับ AA ตรงไหน
โอ้โฮ
เฮ้ยไม่ดีนะไม่ดีนะอันนี้คือล้อเล่นกันนะครับผมอย่าไปจริงจังนะ
วงจะอยู่แถวนั้นแหละนะครับ ไม่ยากไม่ยากครับ
บางคนคิดว่าผมเอาจริงนะ
สุดจัดเลยนะ
เออ ทุกวันนี้ของในบริษัทยิ่งหายบ่อยๆอยู่เอาแล้วมองมาที่ผมกันแล้วทีนี้
อ้าว
ไม่ใช่ผมนะครับผม
จะได้กลับบ้านไหมวันนี้
ไม่ใช่นะครับผมกระเป๋าตรงนั้นเสื้อผ้านะครับ
ทำไมผมคันหัววะขนาดผมเพิ่งสระหัวเนี่ยโอ้ย
โอ้โฮ
ไม่ต้องค้นนะครับ
ตบแว่นตัวเองเลยบ้า
จะได้กลับบ้านไหมครับตอนนี้แต่ที่แน่ตอนนี้ทาง 2 แก้วครับมี 2ทีมนะ DA กับทางของนิวแก๊งเองทีมเจ้าบ้านครับที่ตอนนี้ผลงานครับยังคงประคองกันแบบว่าต้องให้พ้นอันดับล่างสุดก่อนครับ
อยากมีคนดูไว้คุยด้วยตรงเนี้ยคุยกันสนุกสนานอ่านแชท เชียร์คนเดียวไม่เหงาวะ ครับผม
เนี่ยคุณลองสังเกตดิทองเขาเลิกพูดดีกว่าเดี๋ยวหาว่าแบบ
ไปตัดสักทีมไป
<chuckles>
ออกไปก่อนสักทีมหนึ่งไป
ยัง
ครับผม
6 นาทีครับยังไม่มีการปะทะครับผมตอน
ไม่กลับบ้าน
แนวแบบฮิปฮอปไงฮิปฮอป
นี้ครับ
อ๋อ
ฮิปฮอปฮิปฮอปสไตล์
Hip Hop สไตล์
ครับผมไม่ต้องแบบไว้แบบ
ครับวงแรกบีบแล้วฮะคุณผู้ชมครับ
หาอะไรมาคล้องๆนิดนึง
<chuckles>
นะครับผม
ขวามี
จัดไป
พอจะเคสเอาตรงนี้นะ
HQ ครับผม
เออหนักแทน
เฮ้ยเหมือน DEA แกจะวิ่ง
ครับผม
โอ้โฮวงแรก
ใส่เลยนะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หญิงล้วนนี่หว่านิวแก๊งเนี่ย
เข้ามาครับแต่ว่าวงจะไปปรากฏตรงขวาบนหรือเปล่าครับตรงนี้ยังไม่ได้เห็นภาพรวมนะ
มิสเตอร์ฟอสครับ อ้าว ไอเราก็นึกว่าหญิงล้วนไม่ใช่เหรอ
ปะทะน้อยครับด้วยความที่ทีมมันไม่ได้เต็ม 2ทีมด้วยและ
แมรี่เจนครับเบอร์หนึ่ง
หลายๆทีมอะเขาเล่นใน
ท่าวิ่ งโคตรเท่ท่าวิ่งเท่มาก
ตำแหน่งที่มันค่อนข้างจะชัวร์ด้วยครับสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องอย่าลืมคิดนะ
ชอบชอบชอบ ฟันแบบชิ่งชิ่งเลยนะ
ครับ
นี่คือเกม Battle Royale เขาหาอันดับหนึ่ง
โคตรเท่ ครับ
มันคือการ survive มันไม่ใช่เกมที่จะมาวิ่งยิงอะไรกันขนาดนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ แมนแล้ว
ถูกต้อง
ซึ่งสิ่งที่พวกเขาทำอ่ะคือเขาเข้าใจเกมครับ
เฮ้ยแล้วดีแกจะวิ่งใส่อย่างเดียวแล้วแกไม่เปิดแกเห็นนะฮะ
ว่าเกมเรามันต้องเป็น
ดีเลยนะสำหรับคนที่ก็อยากจะลงไปบวกนะอย่างตอนนี้
ขวามือเนี่ยแกเห็นนะครับ แต่แกไม่ยิงว่ะ
หาชิวครับเก็บไปแล้วคนแรกเกาเตอร์เข้ามาในแนวหน้า
เฮ้ยดูดิ
การเล่นชัวร์มันดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอย่างถ้ามันจบไวปุ๊บเนี่ยก็
แกใจเย็นจัดจัดครับแกจะเอาชัวร์ครับผม
ความกดดันอะไรต่างๆ มันถาโถมเข้ามาเพราะว่าคุณต้องเอาคะแนนคืนจากเกมที่แล้วด้วย
เฮ้ย
คุณต้องอย่าลืม
แล้วเพื่อนแกก็วิ่งมาข้างหลังครับผม
แล้วหยุดแต่ทีมอื่นเขาไม่หยุดในการที่จะเพิ่มคะแนน
เปิดแน่ๆครับมิเตอร์ยังไงมิเตอร์โดนยิงหัวไปแล้ว
ใช่ นี่ครับใจเย็นอยู่นานครับเข้าใกล้ปุ๊บแล้วยิงครับตา
เอาแล้วครับแล้วน็อกหนึ่งโอ้ยโดนสวน
เย็บแม่ตรงนี้ครับเข้าหัวมาหนึ่งทีอยากจะร้องเหลือเกินครับแล้วจาที่ตรงนี้ครับ
มีเพื่อนถือว่ามาซ้อนไวครับผมตรงนี้
ได้แมรี่เจนไปก่อนด้วยครับ ใส่คือใส่แล้วไม่ได้เช็คหลังด้วยครับสำหรับตัวของนิวแก๊งตรงนี้ครับเข้ามาโดนลูดหลังเข้าไปอีกหนึ่งทีและฮาเซลลงไปจากฮาร์ดคิวตรงนี้ครับ
เช็ดขี้ โอ้โห แกเล่นใจเย็นจัดครับ DA ครับ
ฮาร์ดคูมาค่อนข้างดีครับแล้วบุกโถมเข้ามาเลยครับไอวอลไม่มีด้วยนี่คือการตัดสินใจของเขาครับเอาคือเอาเลยครับบุกใส่ได้คือต้องใส่เลยครับแล้วเหมือนเห็นคนกระโดดจากสะพานไปด้วยครับเท่ากับว่าตอนนี้
เฮ้ย โอ้เล่นดีจัดครับคุณผู้ชมครับ การเขาทำขวามือมีเหมือนเห็นแน่ๆครับ
จำนวนผู้เล่น DA ได้เปรียบกว่าเยอะครับแล้วกำลังจะบุกเข้ามาพร้อมกับลูกซองตรงนี้ครับ
เหมือนเห็นครับซองครับ
ในมือมีเท่าไหร่ต้องใช้ให้หมดครับแล้วไม่ได้เช็คหลังตรงนี้ฮาร์
แล้วโดนยิงเอ้าเหมือนจะไม่ได้เช็คครับผมตรงนี้แต่มี
ดคู
trade ครับ
เกือบครับผมเกือบพลาดผมบอก
โอ้โห
รีไมค์ครับ
เลยดีรีมาเก็บต่องให้ครับตรงนี้ครับ
ยอดครับคือว่าตรงนี้ตัวเปิดเลยครับสำหรับ TDA
โอ้โหเหลือคนเดียวครับผมคุณผู้ชมครับนิวแก๊งครับมีร่าครับผม
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ได้มาก่อนครับผมจังหวะดักตบหลังตรงนี้ครับแล้วกลายเป็นนิวแก๊งที่กระโดดลงจากสะพานตรงนี้
เฮ้ยมีสะพานมีใต้
ยาก
คนเดียวด้วยนะสำหรับมีร่าครับจากทางด้านนิวแก๊ง
สะพานคนหนึ่งนะ โอ้แต่แกใจเย็นจัดอันนี้ต้องชื่นชมสำหรับ
ท้ายครับ
DEA แกวิ่งตามตั้งแต่ตรงสลิงนู่นครับ
เอาแล้วครับจังหวะเฉียบนะนี่คือการยิงกันของระดับโลกจริง
เช็ดเข
ใช่ครับ
คือ้ ฉลับมานิดนึงอะคือคุณตายเลย
นี่มาดูโซนยุโรปกันบ้างครับรัสเซียกับลีกยุโรปรวมฮะ
เกือบครับเกือบได้ทั้งทีมนะตัดสินใจถือว่าค่อนข้างดีครับทีมนี้
ไวสเลอร์กับทาง SSG ครับ
นี่ครับผมโอ้โหโดนระเบิดน็อกคู่ครับ
อุ้ยแล้วไปแล้วตรงนี้ระเบิดไป2จากนิโต้กับยูนิตรงนี้นะครับผม
โอ้โหรัสเซียเอาแล้วผมนะรัสเซียทิ้งบอมครับ
โอ้โหแม่นจัดท่านผู้ชมแล้วเข้ามาอีกหนึ่งลูกนี่แหละครับ
รัสเซียทิ้งบอมครับผมตรงนี้แล้วโอ้โหระเบิด 3
เนตอย่างแม่นท่านผู้ชมครับชาร์จไปอีกหนึ่งครับปาป้าบอกไปแล้วตรงนี้ครับผมกลับบ้านแล้วครับตรงนี้ปาป้าบอกไม่อยู่แล้ว
เจ็ดขี้
แต่ว่าบุกยากอยู่เหมือนกันครับเสียงปืนที่ดังขนาดนี้ HQ จะขยับเข้ามาด้วยครับรวมถึงด้านหลังของเขาครับ
โอ้โหซิงคูลา ลิตี้อินวิซีเบิล
FR
นะครับ
ครับเฟิร์สไรเดอร์เองก็รออยู่เช่นกัน
โอ้โหชื่อนี่ผมท้อเลยว่ะอ่านทีเนี่ย
โอ้โหแต่ละลูกของเขาแบบ มันใช้ทำอะไรได้มากกว่าคำว่าน็อกจริงๆนะลาวไฟเลยครับแล้วฮาร์ดคิวตรงนี้ครับ
เป็น triple kill ฮะจากแกรเนตครับผม
ไปได้มาอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วซ้ำตัวของมิเตอร์ฟอร์จากตัวของนิวแก๊งไปเลยครับ
เช็ดเข้
ตรงนี้ครับ HQ ครับบูพีคมาครับและ SG
นี่ฮะคุณผู้ชมครับระดับโลกครับคำว่าระดับโลกมันเป็นอย่างนี้ครับ
ยังคุมพื้นที่ตรงนี้ได้ครับในช่วงของต้นเกมและเกมแรกเขาก็ลงเมืองนี้และอยู่ได้นานจนถึงสุดท้ายได้ครับ
โอ้โหแล้วแอคแท็กออลาผมเหงาแล้วตอนนี้ไม่มีใครจับเลย
นี่กับบอสกินตรงนี้ครับ
ไม่มีใครจับภาพเลยตอนนี้
ตามเข้าไปก่อนครับผม โอ้ semi snipe ของเขากับ sniper นะแต่ละทีมนี่คือ เฉียบๆอะขอไม่เกิน3นัดอะตรงเนี้ย
ใช่
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเขาให้ล่วงครับท่านผู้ชม
แล้วเล่นพื้นที่ดีครับตั้งแต่ตอนเล่นในโปรลีกบ้านเขาเลยนะฮะในรัสเซียตรงนี้เขาก็เล่นเมืองนี้อยู่ตลออดครับในการใช้ปืนไรเฟิลหรือว่า
ครับผม
sniper ครับการยิงกดจากระยะไกลอยู่ครับทุกครั้งเลย
ครับผม วงมาเนี่ยจุดเล่นพีคก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ค่อนข้างดีเนาะเขาก็มา
ครับ
จุดตรงกลางวงเอาไว้ก่อนจะโยกจะย้ายไปไหนก็ง่ายกว่าตรงจุดนั่นเอง
เดี๋ยวต้องรอดูวงคุณผู้ชมครับวงพี่ทันมั่นใจว่า Attack All Round เนี่ย
ใช่ครับ
เรื่องการอ่านวงเนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะครับคุณผู้ชม
คิวเองครับก็เลือกเล่นระยะไกลอีกแล้วนะแล้วเดินอ้อมอีกแล้วครับตาม step
วงเกมนี้อาจจะดีอันดับเราอาจจะดีก็ได้เกมเนี้ย
เกมนี้เดินบ่อยนะเดินเก่งซะด้วยหลังจากที่เกมที่แล้วนี่แต่ลำบากเพราะเดินกันข้ามเกาะเลยนะ
ใครจะไปรู้ครับ เดี๋ยวรอดูฮะ
โอ้โห นี่คือทีมที่เป็นพี่บอลเจิมเนาะ
อุ๊ย
ทีมล่องหนได้หายไปจากเกมเลย
ตกใจน้ำ ขวดน้ำมันเด้งอ้าวบราซิลซ้ายมือครับผมเจอกับนี่ครับก๊อตแพนครับผม
ยังไม่ทีนะ โอ้โห ทีมเรากับก็อตแลนครับโซนซ้ายคุณต้า จะได้เปิดกันเลยหรือเปล่าครับด้านหลังมีออตามหลังมาด้วย
เอาซะหน่อยนะเอาไปตัดซะหน่อยนะ
ไม่แน่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลือ 9 ทีมด้วยนะ
เราอ่านวงและเรียบร้อยครับรู้แน่นอนครับว่าวงไปตรงไหนครับ
เอาแล้วครับ ทีมเราถือว่าทีมเราตรงนี้ครับ จะเจอกับ GDP จากฝ่ายไหนหรือเปล่าแล้ววงตกลงมาด้านล่างครับตรงนี้ครับคาบเกี่ยวตัวของพีคแฟคทอรี่
ทีมราวหรือเราแล้ววงโอ้โห ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่เล่นยากครับ
โอ้หลายๆทีม ไปเลือกเล่นตรงที่
อยู่ได้แต่เล่นยากสำหรับ Attack All Round ถ้าจะอยู่ในวงตรงนั้นก็อยู่ได้ครับแต่วงต่อไปเนี่ย
อยู่กลางวงซะเยอะนะ เหมือนตัวของ
ถ้ามันบีบไปขวาหรือว่าบีบลงล่างสุดเนี่ยจะมูฟ
FR เนี่ยจะไป ที่ใกล้เคียงกับ Attack All Round ในเกมแรกเลยด้วยนะครับ
ยากมากๆสำหรับ AA ครับ
ใช่ครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทาง
แต่อยู่ในวงฮะคุณผู้ชมครับถ้าจะเอาอันดับ
ทีมเราเองกับทาง Attack All Around เนี่ยตัดกันถึง3เกมติดแล้วด้วยผมไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเลยครับ
ก็อยู่ไปก่อน นะฮะ ครับผม จริง
หรือถ้าเกิดว่าถ้าจะเกิดขึ้นจริงนะคุณต้านะให้เป็น Attack All Around ล้มทีมเราไปบ้างก็ดี
ขอให้ เราชนะคืนบ้าง จริง
ใช่
ขอให้เราได้เก็บคืนบ้างครับ
ล้มไปหมดเลยดีกว่า
เออนะครับจังหวะนี้นะ
อย่าให้ต้องได้ถึงมือ
แต่ต้องเหลือ 4ด้วยนะประเด็น
ฟีนิกซ์ฟอร์ส
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นนี่คือเฉียบๆเลยครับ
นะครับ ขอให้เราเข้าไปแล้วโดนฟีนิกซ์ฟอร์สตก
แน่ตอนนี้ครับ Attack All Round ครับ อย่างเดียวน่าจะยังไม่พอ
ผมจะหัวเราะให้
บวกคิวเข้ามาด้วยครับดูจากตารางคะแนนที่
นะครับ
เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับผมแต่ว่ายังไง position ถ้ามันมาถ้ามันเข้ากับ Attack All Round เดี๋ยวคิวมันตามมาแน่นอน
แน่นอนนะครับความคาดหวังตรงนี้ครับและหวังว่าจะไม่จบมุมเดิมครับเสาไฟฟ้าต้นนั้นนะ
ครับ นะครับนี่เพิ่งวง2ฮะคุณผู้ชมครับนี่เพิ่งวง 2เรายังมีโอกาสเราเจอกับก๊อตแพน
4 ด้วย และตอนนี้หลายๆทีมขยับมาดูก็แพนครับจะตัดทีมเราได้หรือเปล่า
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหเข้ามาเปิดก่อนวิลลิสได้ไป 1แล้วเก็บแอนเดสออกจากเกมไปครับท่านผู้ชมครับ
กำลังจะเชียร์ให้ก๊อตแพนชนะดูแกสับฮะ โอ้โหคาอูนนี่คือสุดว่ะคุณผู้ชมผมบอกเลย
sniper ยอดคมนะครับผมไม่รู้ว่า buff มาให้กับทีมเขาโดยเฉพาะหรือเปล่า
คาอูนแล้วก็มือ snipe ครับ
แล้วเปิดการปะทะเข้ามาแบบนี้ปุ๊บได้1แล้วหลบเลยท่านผู้ชมครับ
เอาแล
รีใหม่หมด้เลยครับ
ว เหมือนก๊อตแพนจะเอา
โอ้โหแล้วนินจาขยับเข้ามาครับผมตรงนี้ครับ
เหมือนก๊อตแพนจะเอา
ชูริเคนหรือเปล่าตรงนี้ท่านผู้ชมผมบอกเลยนินจาเนี่ยจ่อแล้วนะตรงนี้
แล้วกดใช้โดรนแล้วครับอย่างนี้ครับคุณผู้ชมแล้วยิงโดน
โอ้แล้วนี่ครับละเอียดเหลือเกินดูเขาเล่นดิท่านผู้ชม
เก็บ detail ดีมากเลยนะ
ทิ้งครับ
เขาแบบเนียนกิฟจริงๆคือ
โห
เม็ดอะเอาทุก
คะแนน 48
ใช่
เม็ดจริงๆครับท่านผู้ชมครับแล้วระเบิดเข้ามาช็อตอีกหนึ่งทีนินจา
แล้วว่ะ ปา grenade ไปครับผมนะตอนนี้ Attack All Round 13 คะแนนนะครับยังมีโอกาสครับผม
ปุ๊บสะเก็ดเข้ามาหนึ่งทีมองขาถ่ายครับช็อตนี้ครับ
ใช้คุ้มซะด้วย
ระเบิดย้อยๆมานินจาตรงนี้เขาหลบ
นี้ฮะ
โอ้แล้วมาหนึ่งลูกครับนินจาต้องถอยก่อนแล้วโซนดีครับโซนไม่ให้ได้ชาร์จเลยครับตรงนี้ครับ
ไปได้ ย้อยๆมาทีหนึ่งลูก ไม่โดน
มีอ้อมมา
แล้วมาแล้วครับจะตบนินจาครับวิวเข้ามาแล้วครับตรงนี้ครับวิลลี่อยู่ด้านหลังด้วยครับคอยค้ำให้อยู่ตรงนี้แล้วโอมากับ GDP ครับจ่อเข้ามาได้แล้วครับแต่สุดท้ายยังติดไอวอลอยู่ครับ
แล้ววิวครับเวกเตอร์คู่ครับคนนี้ครับพ่อหนุ่มคนนี้ ยังไง จะมามอบหรือจะมายิงครับตรงนี้ ก๊อตแพนครับ
ไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับแล้วดูไอวอลที่เขาใช้กันครับเขาสแปมแบบ
เวกเตอร์วิวครับ
ไม่ห่
วิวอ้าวแล้วเจอสวยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
วงของเลยครับเขาใส่สุดเลยครับ แล้วลูดจากตัวของวิวมายังไงดีครับมองหาอยู่แล้วหลังมันเปิดให้ท่านผู้ชมไม่ได้เคลียร์ตรงนี้แล้วเรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพนินจาโดนเก็บไปครับ
นินจาไม่น่ารอดโอ้โหเราเห็นล้มก่อนที่จะยิงด้วยซ้ำครับ แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นี่ก็แหมอาจจะมี lag กันบ้างครับ
นะ ดีด้วยครับกลายว่าทางลายแนวรับของ GDP ตรงนี้มาครับ
ก๊อตแพนครับผมตรงนี้น่าจะต้องทิ้งเลยฮะเสียไป2ครับ
โอ้ เฉียบเฉียบตรงนี้นะครับผม
โอ้โห
นี่ขนาดอันดับ2 ของบราซิลนะ
โอมานคนเดียวครับ
ใช่ฮะ
คุณหลีเขานี่แบบรวมปีศาจหรือเปล่า
โอ้โหทีมอย่างพี่โซ่ตอนนี้ก็ได้แต่ยิ้มนะ
แต่แกเล่นเนียนตานะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องชมเว้ย
โอ้บุกมาสไตล์
นะครับแกเล่นดีอันนี้ต้องยอมรับว่าแกเล่นดีแกมีมือ
เป็น เลยฮะ
บอกว่าถ้าเล่นอย่างนี้นะครับผมหลังชื่อเลยไม่ต้องมา play-in นะเก่งเหลือเกิน
สไน แกมีมือชาร์จแกมีคนโคบนะครับแกมีแกแบบคนยิงระดับกลางคือ
นะครับผม
นะครับผมแต่อย่าลืมว่าบราซิลก็จะมารวม number one ของเกม
ทีมแกมีทุกอย่าง เว้ย
Free Fire นะ
นะครับดูตำแหน่งการเล่นเลยครับผมนะสไนปืน
ก็ยอมเหมือนกัน
ร้อนทั้งประเทศแน่นอนครับผมบอกเลยครับ
ชาร์จครับผมนะปืนเคาะคือ เขามีครบอ่ะ
เอาแล้วครับวงครับตอนนี้ครับ
นะครับสำหรับบราซิลอ่ะอันนี้ก็ต้องชื่นชมครับ
โอ้ย Attack All Round ถือว่าไม่ได้ไกลจากวงมากครับถ้าสังเกตด้านซ้ายใช่ครับ
แล้ววงไปนู่นครับ แล้วถ้าอย่างนี้นะถ้าเล้า move ขวาจะชนกับ Attack All Round ครับ
แต่ว่าจังหวะเข้ามาครับ ต้องไปเจอกับ FR ค่อนข้างเยอะ
นี่ไง
ขอบ Factory ไม่มีใครเล่น
ถ้าหอยสังเห็นนะเพราะว่านอกวงมันเจ็บ
แต่ว่า ต้า ขอบพีคเนี่ยยังที่ด้านเอาคืนบ้างแล้วนะ
ถ้าหอยสังหันขวาไปแล้วเจอนะผมบอกเลยว่าเราจะยิงฟรีโคตร
ขอบพีคนี่เยิ้มๆเลยนะอร่อยเลยกรอบๆนะครับผม
อันนั้น
ๆนะครับ
ขอบชีสครับผม
ขอบ
ถ้าเราเห็นนะ
ครับผม
โอ้โหดึกๆนี่หิวเลยนะ
มีตัวบอกใบ้อยู่ข้างๆด้วยนะเมื่อสักครู่นะครับผมอยากเล่นด้วย
ถ้าเราเห็นถ้าเราได้ยินเสียงครับคุณผู้ชม
อ๋อ
นะครับท่านผู้ชม
เราจะยิงฟรีโคตรๆ
จัดไป
นะ คาอูนครับวินิสด้วยครับตรงนี้ครับ
โหวงมันเจ็บครับวงมันลดหนักมากครับ
เอาให้มันเต็มที่สุดก่อนนะก่อนที่จะเข้าวงครับ
ใช่ครับโอ้โห
โอ้แล้ววิวแกเข้าวงได้นะครับคุณผู้ชมครับเราไม่ได้ move ครับสำหรับ Attack All Round
ทีนี้ครับเจ็บหนักมากครับแล้วไล่มาด้านล่างด้วย EA ต้องคุมอยู่ครับแล้วกำลังจะเจอกับ Attack All Round ครับไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า
เอาแล้วอย่างนี้นะผมบอกเลยนะว่าขอก่อนหนึ่งทีนะแค้นมันเยอะคาราเมลจัดโนีด้าไปก่อนครับ
เรานี่ไงคาราเมล มาด
เอาแล้วครับผมหลายรอบแล้วตรงนี้ครับมันเหลือเกินตรงนี้คาราเมลจัดไปหนึ่งนะท่านผู้ชมมาแล้วครับผมจบล็อกตรงนี้แล้วตามมาเรื่อยๆนะวินิสครับผมโดนไทสันเก็บออกจากเกมไปครับ
หลายรอบแล้วบราซิล ยังไงหลายรอบแล้วน็อกสองไปดี หลายรอบหลายครั้งหลาย
แคทยิงครบ
เอาแล้วครับ
หน
แล้ว
ตรงนี้ครับผมหาไหม
เราว่า เอาสักหน่อยนะ
อาหรือเปล่า
หาไหม
น็อกเพโซนอีกหนึ่งสำหรับคาอุ่นเหลือวิว
หาไหมครับแล้วเพโซนไปแล้วค่ะอูน คุณเชื่อผมหรือยัง
นั่นไง
คุณเชื่อผมหรือยังที่ผมเจิมไปนะ
เฮ้ยคุณเจิมเล้าไปเขาจะจบแล้วนะ
ผมบอกแล้วนะลูกพี่เมฆก็ลูกพี่เมฆเลยนะเจอผมเข้าไปนะตรงนี้นะ
โอ้โหเราโอ้โหขับ
แล้วดูขับไปเจอ
ครับผม
FR ครับนี่คือทีมเดียวกับทีมเล้าที่ชนะทีม Attack All Round ครับเขาจะใช้มูมิเล่นได้หรือเปล่า
มาเจอกับโอ้โห เฟิร์สไรเด อร์ทีมอันดับที่หนึ่ง เราเล้าอาวุนอิมเลตวงไปครับผม
เอาละครับพรุ่งนี้ครับ วัน 30เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องมองหาทีมไทยจากผมแล้วนะครับผม
เหลือแค่วิวคนเดียวครับสำหรับเล้านะหรือว่าทีมบราซิลครับ
ไม่มีอีกแล้วนะตรงนี้ผมบอกเลยนะ
คุณมองบราซิลไว้ก่อนเลย
โอ้โห 2 คิวโคตรสะใจ
โอ้โหท่านผู้ชมนะอันไหนอันดับหนึ่งในเกมล่าสุดนี้ผมเจิมให้หมดเลยนะตรงนี้
ออกหน้าออกตาสุดๆนะครับ
ล่าสุดพังหมดแล้วนะตอนนี้
โอ้ เอาแล้วครับผมเข้ามาแล้วครับหวังว่าจังหวะเก็บ2
ครับแต่เราจะเจอกับ First Rider นะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่เนี่ย จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวของ Attack All Round ในไฟต์นี้ครับ
แล้ววงอยู่กับ First Rider ด้วยครับผมนะวงอยู่ด้านบนครับ
ให้เป็นอย่างนั้นครับสำหรับในแมตช์นี้ครับแล้ว FR ครับไล่โซนพื้นที่ด้านนอกมาบีบมาให้ Attack All Round เล่นครับ
ต้องดูฮะยังไงตรงนี้โหแค่ ยืนกันดีเหลือเกินฮะ
ต้องบวกครับถ้าจะเข้าวงยังไงก็ต้องผ่าน FR ครับ Attack All Round ต้องเอาครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ต้อง set fight ดีๆก่อนครับตอนนี้ครับฉีกออกมาเล่น 2-2 ก่อนครับสำหรับตัวของ Attack All Round ครับ
แกยืน 2-2 เหมือนกันนะสำหรับทางด้านของ
มีครับอย่ายื้อนานครับเพราะว่าถ้า
First แล้ว VK จบอันดับที่ 8
ยื้อนานเสียงปืนจะบีบคั้นครับ
VA ไปแล้วครับอันดับ8ตรงนี้ครับผม
ครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสครับแล้วเล็งหัวยิง
แล้วคุณดู หัวมันโผล่แล้ว
ไม่โดน
พลาดครับบูโน่ เอานิ่งๆตรงนี้พลาดครับน่าเสียดายครับไม่เป็นไรครับรีเซ็ตใหม่ครับตัวของบูโน่ครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆก่อนครับ
ถ้าน็อกได้เราน่าจะชาร์จเลยแหละครับ 7 ทีมฮะคุณผู้ชมครับอันดับ 9 อันดับ
รอ trade กันอยู่ครับ ขึ้นมาเป็น 2-2 ตรงนี้ครับ
8 อันดับ 7 เราจบมาแล้วครับผมเกมนี้จะจบอันดับ 6หรือเปล่า
ไม่ได้ไกลกันมากด้วยนะสามารถที่จะคอย trade คอยอะไรกันได้อยู่ครับสำหรับ
นะครับ
Attack All Round ครับ
ขอติด top 3ครับผมขอ top 3
แล้ว จะเปิดหรือเปล่า
และฟังกี้เอ็มครับได้ตัวของรีมาจาก DEA มาก่อนครับท่านผู้ชมครับหงายกันเข้าไปตอนนี้ครับแล้ว
โอ้แล้วตรงนั้นยิงกันครับผมเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ DA โดนตัดเหมือนกันครับ
HQ ครับ ลงตัวของไทสันไปด้วยครับแล้วซ้ำออกจากเกมไปครับตรงนี้ครับ HQ ครับมาเงียบๆขอบวงกินเรียบอีกแล้วครับ
ครับผม HQ อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งทีมครับที่ฟอร์มแรงครับ
เอาเลยครับขอบวงนี่เก็บมาให้อีกหนึ่งคนหรือเปล่า DA จะจบแล้วครับ
แล้วยิงไป ไอบอลถือว่า reflex ไวแต่จะเข้าวงไม่ได้แล้วโดนสวนมาครับผมนะ
แล้ว เลย SNG
เอาแล้วครับผมลิซ่าตรงนี้ครับเข้ามาแล้วไม่ได้ทันระวังอะไรครับเฮดคิวครับโดนหงายเข้าไปก่อนครับเอาเลยไหม
Singularity Invisible ครับ โอ้โห โอ้ยิงฟรีอย่างนี้คิวลำบากครับแล้วเราโดนระเบิด
แต่ว่าจุดเขาอยู่ไกลมากเหลือเกินแล้วมอสซินตรงนี้ไปเหมือนกันไล่แอมซาซ่าตรงนี้ครับไปได้ตัวของแอคแท็กออราวมาครับ
โอ้โหบูโน่โดนตัดอีกหนึ่งคน
2ครับท่านผู้ชมครับ double knock ตรงนี้แล้วพุกก็ตามไปอีกห้นึ่งแล้วบูโน่โดนซ้ำออกไปเอาแล้วท่านผู้ชมใจคอไม่ดีเลยอย่างนี้นะครับผม
พวกก๊อตโอ เรามาเจอครับผม
แล้วโดนลื้อไปครับคาร่าโดนซ้ำครับตอนนี้ครับใจจดจ่ออยู่กับตัวของคิวฟีอย่างเดียวครับไม่มีแอคแท็กออราวก็โอเคแล้วครับผมแล้วดีจบ
ก๊อตแพนจบอันดับที่7 ไปครับผมนะตอนนี้เหลือ6ทีมครับ
เดอร์บอกเลยครับยังคงวน
โอ้แล้วเหลือคนเดียวอย่าบอกนะที่ 6
คาราเบลครับ 1-3
อ้าวแล้วคาราเบลบอกโอ้โทษโทษโทษจบอันดับ6ดีกว่าครับ
โอ้โหที่ 6 ปากกูนี่นะ
ใช่ครับแล้ว
โอ
โซ้ซ่าครับตรงนี้
ย
อ้าวแล้วท่านผู้ชมครับไทสันตรงนี้เพโซนไปด้วยครับแล้วจะใส่กันต่อ
G
SNG ตรงนี้กับตัวของ
โอ้โห
FR ครับผมขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาอีกหน่อยแล้วระเบิดมับเข้าให้ตรงนี้นะครับผมพร้อมปักครับไปแล้วครับตัวมอชชิ่งเข้าไปแล้วระเบิดจากเมอร์ครับโดนไอเอ็มซอซ่าเข้าไปก่อนอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเหลือ 2 แล้วครับผม
อยากจะตีปากแรงๆสักทีหนึ่ง โอ้โหอะไรวะ
ไม่มีเหตุให้ถอยแล้วครับตอนนี้ครับใส่ต้องใส่ให้สุดแล้วเข้ามาชาร์จ
โอ้ภาพอย่างแหลก
แล้วเหมือนจะพลาด first shot ไปก่อนครับแล้วมอชชิ่งตัวนี้ไปเก็บตัวกาโปมาได้ครับแล้วลิซ่าเขาออกไปก่อนครับผมแล้วตัวจาดี้ครับได้ตัวของโซดาวมาได้ครับ
โอ้แล้วเราจบที่ 5 ด้วยครับผมคุณผู้ชมครับล่างมาติด top 5แล้วเหลือ 4 ทีมครับเฮชิวจบอันดับที่
เอาแล้วครับตรงนี้เฮดคิวโดนลื้อออกไปจบอันดับ4ไปอีกหนึ่งทีมครับจาก DEA ครับและ FR ตามไปอันดับ
4ครับผม เราจบไปครับผมนะสำหรับ First Rider ตอนนี้เหลือ
3 ครับท่านผู้ชม
โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับจริงๆครับ SNG ครับรัสเซียสไตล์กำลังจะคว้า Booyah ในเกมที่
2 ทีม Singularity Invisible ครับผมนะกำลังจะเจอกับ DEA ครับ
4 ครับ
เอาแล้วนะหรือจะเป็นพี่บอลผม
ซึ่งน่าจะไม่ไหวครับผมนะคุณผู้ชมครับน่าจะเป็นชัยชนะของทางด้านของ Singularity Invisible แน่นอนแล้วตรงนี้น็อกเทรดคืนได้ก็จริงแต่ 3 ต่อ 1 ยังไงก็ไม่รอดครับ
บอลเนี่ยเออมาอยู่ดีๆนี่มาจากไหนไม่ทราบอยู่ๆหายตัวอยู่ๆปุ๊บโผล่นะตรงนี้ได้ตัวของรีไมไปอีกหนึ่งเหลือจาดี้คนเดียวเท่านั้นครับผมแล้วหาตำแหน่งเจออย่างนี้ครับบุกชาร์จแล้วครับไอวอลมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับเพื่อกันตัวเองน็อกตรงนี้ครับแล้วค้ำอยู่ครับแล้วบุกเข้ามาซ้ำรีไมไปก่อนหนึ่งทีแล้วคนดีคนเดิมคนเดียวอย่างนี้จะไหวหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับวิ่งเข้ามาแล้วโดนลูกเข้าไปก่อนหนึ่งทีจาดี้บอกพยายามแล้วเพื่อนแต่สุดท้ายจบได้แค่นี้จริงๆครับผมและแชมป์เกมนี้ครับ
โอ้โห แชมป์ 13 คิวการันตีแน่นอน 100% ครับผมตรงนี้ แล้วก็เรียบ ร้อยครับผม Singularity Invisible ครับคว้าแชมป์ในเกมที่4ครับผม
SNG คว้าไปนั่นเองครับ
ตี้ครับ Invincible
บูย่าครับ
13 คิวในเกมนี้ครับกับ1 Booyah ครับผมมาแล้วฮะสไตล์รัสเซียครับต้องบอกว่าเขา
อยากจะตีปากตัวเองเหลือเกิน ไม่น่าเลย แล้วเราก็พูดเนี่ยว่าเฮ้ยเมื่อกี้จบ9 9 8 7นี่เกมนี้จบ6โอ้โห6จริงๆ what the fuck อย่างนี้ยากนะผมนะลุ้นได้แค่ top 3อย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับแต้มเราก็ไม่ได้เยอะมากอันดับเราไม่ได้ดีมากด้วยครับเกมนี้ยังคงไม่ติด top 3สำหรับทางด้านของ Attack All Round นะครับคุณผู้ชมครับก็ ไปทุกคนเกมที่5ครับเหลือแค่2เกมแล้วนะผมนะตารางคะแนนมาแล้วครับผมนะอันดับที่1ครับผมนะเป็น First Rider 64 คะแนนครับ โคตรจะเยอะอันดับที่2เป็น Lounge ครับผม55คะแนนครับผมอันดับที่3เป็น DA 52คะแนนครับ Singularity Invisible ครับโดดมาที่47คะแนน S Shield โดดมาที่40ครับ God Pan ครับผมนะคุณผู้ชมครับอยู่ที่31ครับผมนะ VK 24และ Attack All Round 20คะแนนครับห่างจากอันดับที่3อยู่32คะแนนครับ